เราต้องทำความรู้อยู่เฉพาะในปัจจุบันอย่างเดียว ทำความรู้เท่าทันในอารมณ์ที่เกิดดับ ปล่อยวางทั้งดีและชั่วไม่ยึดถือ จิตที่เพ่งเฉพาะอยู่แต่ในอารมณ์อันเดียวนี้ จะเกิดเป็นสมาธิจนเป็นญาณจักขุขึ้น มีหูทิพย์ตาทิพย์มองเห็นเหตุการณ์ อดีตอนาคตทั้งใกล้และไกล มีบุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้กรรมในอดีตชาติ รู้การเกิด การตาย การมา การไป ของตัวเองและบุคคลอื่น สัตว์อื่น ว่าเกิดมาแต่กรรมดีกรรมชั่วอย่างใด เป็นเหตุให้เราเกิดความสลดสังเวช เบื่อหน่ายในชาติภพ และตัดกรรมที่จะไม่ให้เราคิดกระทำความชั่วได้อีก ความเบื่อหน่ายอันนี้เป็นของมีคุณ ไม่ใช่ของมีโทษเหมือนเบื่อเมา เบื่อเมานั้นมีลักษณะเหมือนกับคนที่กินข้าวอิ่มแล้ววันนี้ ก็รู้สึกเบื่อไม่อยากกินอีก แต่พอวันรุ่งขึ้นก็หายเบื่อและกลับกินอีกได้ ส่วนการเบื่อหน่ายนั้น เป็นการเบื่อที่เราจะไม่กลับยินดีทำในสิ่งนั้นอีก เช่น เราเห็นการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นทุกข์ เราก็ไม่อยากทำปัจจัยที่จะทำให้เราต้องกลับมาเกิด แก่ เจ็บ ตายอีก ดังนี้เป็นต้น